มันถูกนะครับ มันถูกจริงนะ เดี๋ยวนี้มันถูกจริง มันไม่เหมือนแต่ก่อน คุณต้องจ่ายอาจจะเป็นหลักหมื่นกว่านะครับ พึงระวังไหมครับเรื่องนี้ สวัสดีครับ อ้นคาเอ็กครับผม รู้ไหมฮะว่าเวลาไฟเตือนน้ำมันโชว์บ่อยๆเนี่ย มันจะมีผลเสียยังไง ทำให้รถเนี่ยเกิดปัญหาอะไรได้บ้าง นะครับ วันนี้อ้นจะมาเล่าให้ฟังในแบบละเอียดเลยครับผม ว่าการปล่อยให้น้ำมันเนี่ยถึงเกไม่เติมไง น้ำมันแพงกันช่วงนี้ น้ำมันแพงก็เอ้ย เอาไว้ก่อนมะ เดี๋ยวก่อน เอาไว้ใช้มันสุดๆเลย สุดๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเติมอย่างเงี้ย หรือว่าอยากจะเติมปั๊มที่แบบเอ้ย เป็นปั๊มแบบปั๊มประจำอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ปล่อยให้น้ำมันมันแดงไป มันจะเกิดผลเสียอะไรครับผม ไฟเตือนโชว์เนี่ย มันมีผลกับปั๊มติ๊กครับผม ปั๊มติ๊กเราเนี่ยอยากให้ทุกท่านเนี่ยนึกภาพถึงปั๊มน้ำตัวหนึ่งที่ถูกแช่อยู่ในถัง ต้องการความหล่อลื่นเพื่อมาประคับประคองความร้อน ที่เกิดขึ้นจากตัวปั๊มติ๊ก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามน้ำมันในถังเนี่ยมันพร่องหรือมันแห้ง ไอตัวปั๊มติ๊กตัวนี้มันอาจจะมีปัญหา มันอาจจะมีความร้อน เพราะมันดูดแบบมันมันเหมือนกับปั๊มปั๊มน้ำแล้วดูดน้ำแล้วมันไม่มีน้ำอะครับผม ถูกไหมพอไม่มีน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็ดูดอยู่อย่างนั้นเนี่ย มันทำให้มอเตอร์มอเตอร์อาจทำให้ระบบมันพังได้ ปั๊มติ๊กเนี่ยนะสำคัญนะครับผม เวลามันเสียทีเนี่ยนะครับผม มันเสียโดยบางทีบางครั้งมันไม่ได้บอกกล่าวเรานะ อยู่ๆมันก็ฟึบไปเลยแล้วมันก็สตาร์ทไม่ติดเลย เพราะระบบการจ่ายมันเป็นตัวดูดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมาหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์เพื่อให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานแล้วก็วิ่งสามารถขับขับเคลื่อนไปได้ ปั๊มติ๊กตัวเดียวเนี่ยตัวตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยพังไปนี่จบเลยนะ คือรถคุณไปไหนไม่ได้เลยนะครับผม แล้วที่สำคัญคืออะไรครับ คุณเจอบางทีแบบเจออู่หรือว่าเจออะไรที่แบบว่าติ๊กกี้หน่อยนะครับเขาบอกคุณได้เลยว่าบางทีมันเป็นเรื่องอื่นทั้งที่ตัวปั๊มติ๊กตัวหนึ่งเนี่ยราคาเนี่ยตอนณปัจจุบันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่มาซ่อมนะครับประมาณสัก สองพัน รวมค่าแรงนะครับจนไปถึงเนี่ยประมาณเกือบเกือบหมื่นในรถบางรุ่นนะครับผมหรืออาจจะแพงกว่านั้นในรถยุโรปก็จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงมันได้ก็คือแบ่งน้ำมันออกเป็นสี่ส่วนในเกณฑ์เราเนี่ยแบ่งออกมาเป็นสี่ส่วนเราต้องเหลือน้ำมันอยู่ในถังเราเนี่ยประมาณหนึ่งส่วนตลอดเวลาเมื่อที่สำคัญคือเราไม่ต้องรอให้ไฟแดงขึ้นนะครับผมพอใกล้ๆหมดแล้วเติมเลยครับอย่าให้น้ำมันเนี่ยมันพร่องไปกว่าตัวปั๊มนะครับจะจะส่งผลทำให้ตัวปั๊มติ๊กเราเนี่ยพังง่ายเดี๋ยวนี้อุปกรณ์เนี่ยไอ้พวกไอ้พวกนี้นะบางทีพังง่ายนะครับผมว่าเขาลดคอสอะไรหลายอย่างนะมันถูกนะครับ มันถูกจริงนะ เดี๋ยวนี้มันถูกจริงมันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเนี้ยแพงมากเลยการเปลี่ยนพวกนี้เดี๋ยวนี้ถูกจริงแต่คุณลองนึกถึงภาพนะครับว่าเวลารถคุณไปดับเนี่ยบนทางด่วนในห้างหรือแม้แต่ที่ไหนก็ตามคุณต้องใช้รถสไลด์ยกมาอะไรต่ออะไรเนี่ยค่าใช้จ่ายนั่นเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วหลงโจ้งมานี่โอ้โหคุณต้องจ่ายอาจจะเป็นหลักหมื่นกว่านะครับพึงระวังไหมครับเรื่องนี้น้ำมันยังไงก็ต้องเติมอยู่แล้วอย่าปล่อยให้น้ำมันอย่าให้ไฟเตือนบ่อยๆครับผมอยากให้ทุกการขับขี่นะครับของเพื่อนๆมีรอยยิ้มครับผมอ้นค่ะเอก